เดี๋ยวสิพากันกินข้าวกินน้ำนะพี่น้องเนาะข้าวเที่ยงนะพี่น้อง สองคนนี่แหละพี่น้อง สองเสี่ยวคือเก่าแหละพี่น้อง
เก่า
กินข้าวเว้าความหลังกันพี่น้องม่วนๆกันเด้อ
เจ้าของแบบส่วนก็ชิมิ่งเงินเหรอ ยืมคนแถวหันเขาก็ยังให้
ธรรมดา
บ่ทุ่มกับ เลข หมื่นก็ว่า แม่โทรมา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคน หรือว่าสบายดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวไซกับมาฮอด รามอินทรานะพี่น้องกายใหญ่ใช่ไหม
โอ้
เก็บหมักสุ่มไปนะหมอไปใส่ส้มตำหมอ หมักสุ่มน้อยเนี่ย กำลังเหลืองเลยเนี่ย เหลืองกำลังชีซุกพี่น้องเดี๋ยวเก็บไปใส่ตำหุงมีตะกร้าเขาพี่น้อง ก็มีหมักหนอกหมักนาวมาแล้วเนาะโหระพามาแล้วว่าเป็น เพื่อนกันเลยเพื่อน ผักเนี้ยก็เอิ้นผักเนี้ยก็ผักออร์แกนิกบ่ ผักปลอดสารพิษนั่นแหละพี่น้องเนาะง่ายๆ <laughs> ตอนนี้เพื่อนกำลังเก็บอยู่ สวยงามพี่น้องสวยงาม งามงามเลยพี่น้องนี่ สุดยอดสุดยอด ปลอดสารพิษนะครับ พี่น้อง ปลูกเองกินเองครับ บ่มีสารพิษอย่างต่างๆเลยพี่น้อง สวยงามมาก ตอนนี้ก็ล้างผักกันพี่น้อง ล้างผักล้างผักพี่น้อง ล้างผักไว้กิน เอาเป็นใบบ่เด็ดนะวะ
ตัดหน่อยมันจะซ้ำ ถ้าเด็ดมันเป็นซ้ำ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาลักผักมาเถอะมาล้างผักงามๆนำกันพี่น้องนะ สดๆจากสวนพี่น้อง
เก็บมาใหม่
เก็บมาใหม่ๆ
ๆร้อน
โอเค พี่น้อง ตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้ว เป็นผักเนาะ นี่พี่น้องล้างสะอาดพี่น้องล้างสองน้ำเลยพี่น้องเนาะตอนนี้เสียไปเก็บไว้เนาะพี่น้องแล้วก็สิไปหมักเนื้อเนาะพี่น้องเนาะสิไปหมักเนื้อ หมักปากเป็ดอย่างเฮานี่แหละพี่น้องเนาะต่างๆเอาไว้ย่างพี่น้อง ไปพี่น้องนี่พี่น้องเพื่อนกำลังย่างไอ้ปากเป็ดพี่น้อง
ๆเป็นบ้านเฮา
ปากเป็ดปากเป็ดพี่น้องเนี่ย แบบบ้านๆนี่แหละพี่น้อง อันนี้เพิ่นย่างสุกแล้วเด้นี่นะนี่ อันนี้สิเป็นหยังก็มา แป้งนุ่มงัวนะพี่น้องเนาะอันนี้ เหลืองโอ้เป็นตาแซ่บพี่น้อง นี่พี่น้องนี่คือปากเป็ดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพากันกินข้าวกินน้ำนะพี่น้องเนาะข้าวเที่ยงนะพี่น้อง สองคนนี่แหละพี่น้อง สองเสี่ยวคือเก่าแหละพี่น้อง
เก่า
ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ไว้ลง
อ่ะ นี่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ย่างปากเป็ดเฮาสุกแล้วพี่น้อง เหลืองอร่ามเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง แล้วก็สิมีนมวัวนำเนาะพี่น้องเนาะ พวงนมย่างนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พาข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน ไป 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 ตอนนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาโต๊ะเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้สิเป็นปากเป็ดที่เฮาย่างมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นในพวงนมเนาะ นี่พี่น้อง ตำบักหุ่ง
ใส่มะกอก
ใส่มะกอกพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแจ่วขมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ปากเป็ดเนาะ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นพวกผักเนาะพี่น้อง มีผักหยังแหน่หมอ มีถั่วพู มีผักกาดเนาะ
ผักที่เราเก็บมาจากสวนนะ
ผักที่เก็บมาจากสวนแล้วพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องกินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มา มาพี่น้องมา เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง จวด นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง จกเลยเด้ บ่เว้าหลายเด้ ทางนี้ก็หิวข้าวคือกัน <laughs> ยังไงทางนั้นยังเงินเปิดเชฟอยู่ ใครก็กินคอนดองอยู่ด้วยล่ะ
ก็แซ่บไปแล้ว
มาพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำกัน กล้องหลังเด้นะ
จะไม่กล้องหลังเลย
ลงมาเอากล้องหน้า
โอ้โห ไม่ใช่เนาะ
นี่กล้องก็นี่
เล่าหน่อยบ่ เป็นไงบ่
ยังบ่ถึง มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง แจ่วขมๆ นะ
คนเฮาส่งลงไป ก็มืดแถวบ้านของเฮา
มันต้องหวานหนา
มันมืดเป็นหยัง
มือยาวด้วยตำบักหุ่ง ดอก
เด็กเค็ด
เอาให้กินเลย
เอาไปใส่นี่
มาคือเห็นเฮาไปเจออยู่บ้านเนี่ย มันดำคือหรือแถวบ้านเนี่ย อ่ะ งามมาพี่ต่อ
คนมันดำเนาะ
คนขาวแต่เกิดยังว่าอยู่
คุณท้องมึงดอก เอาให้ซื้อผัดกะเพรามา
กินบ่เบิดจำดิ
จ้ะ ใส่เข้ามาวะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
มีคนเข้ามา เข้า
มาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวนำกันเด้อ เห็นไหมวะ
เพื่อ
ตูดมาเพีย ออกมาเพีย อย่าไปถึงตำหุ่งดอก
อืมมันกลับมาไปแล้ว แต่ไปตามของคน
อย่าอยู่กินคอนดอกอยู่เลย
คางเป็ดคางเป็ด
ฟองนมย่างพี่น้อง
ไปข้างนอกสองคน
แซมกรอบครั้งเนาะสมครับเลย
บอกเขา เก็บเสียช่องแข็งไว้มาก
น้ำเรียกห้วยมัน ค่าตัวเนี่ย
อืม
เรียกห้วยอ่ะ
หลังคอ มาเด้อพี่น้องเด้อทางไกลทางไกลเด้อ มากินข้าวนำกัน
อะไร
ไหนจะได้ปะ ได้กูกินคอนดอกยังวะ อุ้ย
สี่ก็ได้นะ โต๊ะก็ได้
เอาละเอามาเพียงอะไรนะ ฟัง
อาจารย์ เสียงอาจารย์ อาจารย์หมอกอยู่
เข้าเทียงกันพี่น้อง
ผัก
เออลืมพักว่ะ
ต้องสร้าง
หลายพวก
บาง
หลายอย่างพวก
แบบเก่า หลายอย่างก็กินบ่ถูก <laughs> จักจะกินหยัง
ข้างเป็ดขับทา
เข้ากับแจ่วขมหน่อย
เที่ยวยักจางวะ
คืออันใดแจ่ววะ
เอา
เที่ยว
เอา
จางกับแจ๊กเกลือ
น้ำปลาบ่
มาฝากท้องอยู่รามอินทราคือเก่าพี่น้อง
เอาไปนิด มากินข้าวไปนิด
ทานดีป่ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ไม่บาด บาด
สาว
สาวอีกแล้ว
มาเลยพี่ได้กินตำมะฮงกันพี่ได้
สาวลายใช่ปะ
มาใหม่มาใหม่
แซ่บไหม <laughs> หมูตามมากินแล้วแซ่บ
มันเป็นหยังบ่เฮ้ยนี่บ่ มาไก่แล้วมันไป ยัง
อ่าน
เก็บกับที่หลังขาด
ต้องตอบทีหลังก็มี ตั้งไหนก็ได้ งานเนาะก็ได้หรอก
ให้เบิ่งเอา
เนี่ย เป็นไงล่ะ
ก็เราแบบ ใส่ได้กล่องใส่แบบมืด
บอลเป็นลำแสงมั้ง
แสง
โทรศัพท์มามันโหล
เป็นลำแสง คือกล้องอันนี้ของเมียข่อยคือกัน มืดของเมียข่อย แต่รุ่นเดียวกันได้ล่ะ แต่แบบ มันนั่นกล้องมิเตอร์มันต่างกันนะ ของเฮาวัดจักที่มันจักล้าน
เอาพัดปรับแสงมันลงไง แสงจ้าว่าเช็ดตา มันก็เบิ่ง
เนื้อมันก็มีได้ เนี่ย มาซื้อมา ถ้าไปกินได้เลยนี่ไหม
เป็นหยัง
อ่ะจ้ะได้กินได้
ว่าเท่าแก่ถูกไหม
กินของนั่น ขอโทษค่ะ
มันเข้าเลยพี่น้องอ่ะ ไว้ไว้ กินข้าวเที่ยง
หลายคนอยู่ด้วยเขามา
คน
นี่ใช่คนไทยคนไทย อ๋อ
ในบ้านนั้นตึง
คนที่เรามานั่งอยู่ในตอนนั้นปะแม่นปะ
เนี่ย
ก็เป็นในบ้านปะ มาเลยพี่น้องเอ้ยเขาชิบติ๊บเลยนะ
ไข่หลาม
แม่นปะวะ แม่นนะ
บ่
ซองเบิ่งไล่ Facebook นำพี่น้อง แม่นบ่ ฮะ บะ
ล่าตัวประจำจะมั้ง
อ๋อคิดว่าหลานเมียเฮาเนี่ยเนาะ
ล่า
เออ
โอ้ย โลว่าบ่สุด
ไม่ล่า
ไอ้ละ
เอาหลาน
เรียนจันทร์
ไปเวียง
อ๋อ ก็เคยไปเห็นงานเวียงบ่
ผู้จัดการ
ร้านตะมัว
นะ
อ๋อ ว่าอยู่อัน ช่วงเปิดร้านสาขาอยู่ตะมัวเดี๋ยวกูไปบ่ตอนนั้น
อยู่ได้7 เดือนนะ ก็ถาม มากินข้าว
แสดงว่าตัวทัวร์หลายอยู่ตอนตะมัวจักปีว่าอยู่หั่น
บ่ฮอดปีเนาะ
อายุยัง
7
อ๋อ
เดือน อยู่ในเวียง7 เดือน 7 เดือนก็จะตีกันนะ
ช่วงอยู่อันสายไหมอะฮะ เมื่อก่อนอะ จักปีวะ
หลายปีอยู่นะ
ก่อนที่มาอยู่สายไหมไปอยู่เวียงก่อนบ่เรียงไง
บอก มันก่อน อ่า ปทุม
แต่ว่าสาขาเดียวกันนี่ละ
ปทุมที่หลายปี
แต่บ่สังเกต นิดหน่อยเนาะ เอาอย่างว่าได้อันยางอะนะแงกแงกคือกระเทย
<laughs>
แล้วกระเทย
ผู้บ่าวเว้ยธรรมดาแหละ
ยางใส่เกือบแต่ว่าก็อันส่งมาส่งซี่นะ
ตรงหันยังใบหลุด
ยางแกกแกก คือกระเทยคือแต่แท้
ช่วงวัยรุ่นกับไอ้อันนี้มัน ก็ต่างกันจักน้อยเนาะ เขากำลังฮอตอยู่ช่วงเนาะ
กระโปรงอย่างเดียวฮะโอ้ยช่อนั้น เงินเนี่ยบ่มีติดกระเป๋า
นอนอย่างเดียว
น้องอย่างเดียว ยืมจนเขาเจ้าบ่ยังให้นะในร้านสายใหม่อะนะ มะโอมอ่ะ โอ้ทางเจ้าอะเนาะ
กินข้าวเว้าความหลังกันพี่น้องม่วนๆกันเด้อ
เจ้าข้าวแบบเคยมาชิมิ่งแล้วเถอะ ยืมคนแถวหันเขาบ่ยังให้
ธรรมดา
บ่ทุ่มกับ เลขหมื่นเขาว่า แม่โทรมาขอมื้อเช้า บ่เหลือจากบ้านละ
กินเบิดแล้วติ
หมดละ บอกว่า ยังบ่ได้ฮอดนอนอยู่อ่ะ มาจอยของมัน ไปเลยคืนเดียว5 ล้านดีๆก็เบิ่งดู บ่ให้หมดนี่แหละ
ยาวเลย
5 ล้านนี่คือ5 ล้านเข้าไปเด้อ
ธรรมดาวัยรุ่นเนาะ
นี่บ่ให้โจ้
แม่นบ่ ว่า
เข้าร้านแรกหมด
บ่แม่นเนาะ จะมาก็ต้องโทรมา
2,500 ก็ตี 4
ยาวอ่ะติ ไปซุมื้อนี้แล้วแล้วเนาะ ซุมื้อนี้ยอมแล้วซุมื้อนี้
ขัน
เมื่อยเล่นเลยเด้อวัยรุ่น
เปลี่ยนไปแล้ว อายุอะ ร่างกายก็บ่ไหวละ
ตามวัย
แข็งนะ
มันมีคนเบิ่งอยู่ด้วยล่ะ
มันจะบอกว่าจบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน หรือว่าสบายดีนะครับเด้อ